มองเห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีรอบเย็นรอบเย็นนะครับ ก็ วันนี้เรามี เมนูพะแนงหมู ครับแจกสูตรแจกสูตรก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จ้ะเชฟกระทะอะไรดี มัวๆไป โคเลงโคเลงโคเลง โคเลงโคเลงโคเลง อันนี้อันนี้นะครับเป็น พริกแกง พะแนงนะครับ มีสำเร็จเลย เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงใต้นิดหนึ่ง ใส่ลงไปใส่วันนี้ลูกกินด้วยไม่ใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะเผ็ด ใส่ เสียงแล้วเสียงแล้วเสียงแล้ว ใส่ร้านเอา เสียงมาแล้ว นะครับ ใครอยู่ข้างหลังไม่มี นี่พริกพะแนงพริกแกงพริกแกงพะแนง แล้วก็ กะทิเราเลือกกะทิสดนะครับโอ้คลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งเด้อ โอ้แกะไม่ได้อีก ชูชาชูชา โอ้มาแล้วกัน กลิ่นเริ่มมาแล้วทุกคนกลิ่นเริ่มมาแล้ว เคี่ยวกะทิให้มันเดือดนิดนึงนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน อื้อหือหอม แล้วเดือดแล้วเดือดแล้วนิดนึง แล้วไปเปิดน้ำ เดือดแล้วเดือดแล้วใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป เลย นี่ อาจจะมืดนิดหนึ่งต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็มี มะเขือพวง ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็ แล้วแต่ชอบเลย เครื่องปรุงเครื่องนัว ก็ ซอสหอย น้ำตาล ผงนัว แล้วแต่ชอบครับ นี่นะครับทุกคน ให้สุกก่อนแล้วก็ใส่กะทินิดหนึ่ง เดี๋ยวก็ชิม ไปเดี๋ยวไปรอชมกัน เดี๋ยวจะยาวเกิน